ตอนที่ สองร้อยแปดสิบ วินเบลดหลังจาก debuff ทักษะทั้งหมดเพื่อลดความฉลาดของชั้นเรียน และในที่สุดความฉลาดของเขาก็ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร็อบรู้สึกว่าเขากลายเป็นคนงี่เง่า ความฉลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเรื่องน่าอายลืมมันไปเพื่อพรางตัวให้สมบูรณ์แบบเขาจะใช้มัน ในที่สุดเขาก็อ่านที่บิดลิ้นเสร็จชี้ไปข้างหน้าด้วยไม้เท้าของเขา และยิงใบมีดลมสองอัน กวัดแกว่งไม้เท้าหักที่ลิตเติ้ลยี่ใช้อยู่ในมือร่วมกับมีดอัจฉริยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มในปัจจุบันของร็อบบี้มันผลิตสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ขยะได้อย่างเต็มที่ ใบมีดบินขึ้นไปบนเนินเขาอย่างอ่อนแรงและตัดเข้าที่เอวของกอบลินสองตัว กอบลินสองตัวกรีดร้องสองครั้งหักออกเป็นสี่ชิ้นและเลือดสีเขียวก็กระเซ็นไปทั่วพื้น ว้าวคุณทำได้แล้ว บราเดอร์ร็อบบี้คุณรู้วิธีใช้ใบมีดลมจริงๆ เคทร้อง คุณเก่งมากแม้ว่าคุณจะอ่อนแอกว่าลุงมากแต่ระดับของคุณก็หาได้ยากในหมู่คนหนุ่มสาว ร็อบบี้ฉันจะชกให้เต็มปอด อืม กองเต้กล่าว คุณหมายถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจ ร็อบบี้กล่าวว่า มันเป็นภาษาถิ่นไม่มีความหมายพิเศษ กองเต้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เช่นกัน อันที่จริงตอนนี้พวกเขาอยู่ในภาวะสงครามดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาศึกษาความหมายของภาษาถิ่นดังกล่าว พวกกอบลินและพวกอสูรบนเนินเขาก็เริ่มปั่นป่วนเช่นกัน และพวกอสูรก็ชี้ไปที่รถม้าของร็อบบี้และตะโกนว่าใบมีดลมบินออกจากรถคันนั้น มีนักมายากลอยู่ในนั้น ลูกศร นักธนูกอบลินกลุ่มใหญ่หันมาสนใจ และลูกธนูก็ยิงไปที่รถม้า กองเต้ตกใจรีบยกโล่ขึ้นบังหน้าต่างรถม้า เขาได้ยินเพียงเสียง กระแทกโล่ป้องกันได้พระเจ้ารู้ดีว่ามีลูกศรกี่ลูกและร่างของรถม้าก็ส่งเสียงดังลูกธนูจำนวนมากถูกเสียบเข้าไปในรถม้าไม้ ลูกธนูที่แรงกว่าบางลูกได้เจาะไม้กระดานของรถม้าทำให้ลูกธนูยื่นออกมาซึ่งทำให้จอร์จและชายอีกคนร้องไห้ จอร์จร้องลั่น ฉันจะทำยังไงดีเดิมทีรถม้าของเรายังไม่ถูกเป้าหมายแต่ใบมีดลมดึงดูดความสนใจของศัตรู ชายอีกคนก็ร้องเช่นกัน ใช่ฉันรู้ว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้ใบมีดลม นี้เบลดไป กองเต้หันมาด่าว่าหุบปากไอ้โง่ ยกโล่ขึ้น แต่ควรป้องกันด้านไหน มีลูกศรมาทั้งสองด้าน จอร์จร้อง กองเต้ตะโกนว่าทำไมคุณไม่นั่งหันหลังให้กันไอ้โง่ ว้าวกองเต้คุณฉลาดจัง จอร์จพูดว่าทำไมคุณถึงเรียนเวทมนต์ไม่ได้ในเมื่อคุณฉลาดขนาดนี้ คันเต้ ร็อบบี้เกือบจะหัวเราะออกมาดังๆแต่ก็กลั้นไว้อย่างรวดเร็วเขาไม่สามารถหัวเราะเยาะเพื่อนร่วมทีมที่ลำบากเหมือนเหมือนกันแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนร่วมทีมจอมปลอม แต่ตราบใดที่พวกเขาไม่มีความหมาย เกิดอะไรขึ้นกับมัน ทั้งสองนั่งหันหลังชนกันต่างยกโล่ขึ้นป้องกันทั้งสองฝ่าย จากนั้นทั้งสองก็มีความสุขอีกครั้ง ฮ่าฮ่า เราอยู่ในตำแหน่งที่ไร้เทียมทาน พี่ร็อบฉันคิดว่าเราสามารถเพิกเฉยต่อพวกเขาได้ กองเต้ กล่าว ร็อบบี้พยักหน้า ก็สมเหตุสมผลดี ฉันไม่เห็นพวกเขาฉันไม่เห็นพวกเขา อีกครั้ง กองเต้พูดว่า สวดมนต์และเมื่อเจ้าพูดจบตบข้าเบาๆแล้วข้าจะถอดโล่ออกเจ้าโยนใบมีดลมออกไปแล้วข้าจะเคลื่อนโล่กลับทันที คุณคิดกลยุทธ์แบบนี้ได้อย่างไร ร็อบบี้ต้องการที่จะบ่นแต่ลืมไป ให้เล่นตามที่เขาบอกอย่างไรก็ตามพวกเราคือกลุ่มคนรวยรุ่นที่สอง ตราบใดที่เราไม่ให้กูกุและจิจิเห็นมันก็ไม่เป็นไร เขาเริ่มสวดมนต์อีกครั้งและไม่กี่วินาทีต่อมาร็อบบีก็ตบไหล่คานเต้คานเต้เข้าใจดังนั้นเขาจึงย้ายโล่ออกไปให้พ้นทางร็อบบีเหวี่ยงไม้เท้าออกและมีดสองเล่มก็พุ่งออกไปทางหน้าต่างกองเต้ขยับโล่ไปด้านหลังทันทีเพียงเพื่อจะได้ยินเสียงกระแทกบนโล่อีกครั้งเสียงลูกธนูที่ถูกยิงโดนโล่ จากนั้นมีเสียงกรีดร้องของกอบลินบนเนินเขาและมีคนคำรามรถม้านั่น รถม้าบ้านั่นมีจอมเวทแห่งลมที่ทรงพลังอยู่ในนั้นเขาต้องถูกฆ่าผลักก้อนหินกลิ้งลงมาและฆ่าพวกมันเมื่อได้ยินสิ่งนี้สีหน้าของกองเต้ก็แข็งทื่อและโล่ที่ประกบกันสองคนก็แข็งทื่อเช่นกันคนสำเนียกตกใจกลัวและทั้งสองตะโกนพร้อมกันว่าจบแล้ว ถ้าพวกเขาต้องการผลักหินลงมาเราตายแล้วอย่าตกใจร็อบยิ้มและพูดว่าให้พวกเขาผลักฉันมีทางออกกองเต้ขยับโล่ไปด้านข้างหน่อยแล้วฉันจะดูว่าพวกเขาดันหินยังไง คานเต้ขยับโล่เล็กน้อยและผ่านรอยแตกอสูรหลายตัวกำลังพยายามผลักหินกลิ้งก้อนใหญ่บนเนินเขาอย่างระมัดระวังพวกเขากำลังดูที่รถม้าของร็อบบีกำลังหาวิธีกลิ้งหินลงมาเพื่อตีมัน ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณเห็นพวกอสูรผลักก้อนหินไหมถ้าฉันฟันเท้าซ้ายของเขาด้วยใบมีดลมเขาจะตกลงไปทางซ้าย และหินจะกลิ้งคดเคี้ยวและกลิ้งไปตามไหล่เขาซึ่งมีกลุ่มนักธนูกอบลินฮิฮิ กองเต้พูดจากที่ไกลๆคุณช่วยตีเท้าซ้ายของเขาให้แม่นได้ไหม ลองดูสิแล้วคุณจะเห็นร็อบบียิ้มและพูดว่าพร้อม ดีสวดมนต์ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันเรื่องนี้กูกุและจิจิก็มองดูสถานการณ์นอกรถม้าของพวกเขาอย่างสิ้นหวังอามีจอมเวทแห่งลมอยู่ในรถม้าของลูกขุนนางที่นั่น เห็นได้ชัดว่าจิจิเห็นชัดว่าชายผู้นั้นไม่อ่อนแออาระยะทางไกลขนาดนั้นใบมีดลมสองเล่มพุ่งเข้าใส่กอบลินสองตัวอย่างแม่นยำทักษะของเขาค่อนข้างดี ดูไม่เหมือนการกระทำของขุนนางขยะรุ่นที่สองเลยเป็นกำเนิดของชายหนุ่มที่มีแนวโน้มโอ้ไม่พวกอสูรต้องการผลักหินลงมาเพื่อบดขยี้รถม้าของพวกมัน มันไม่ดีเมื่อกูกุและจิจิเห็นสิ่งนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานว่านักธนูหยุดยักษ์พวกนั้นซะยามหลายคนโก่งคันธนูและยิงธนูไปที่ไหล่เขาแต่ลูกธนูเสียแรงไปมากในช่วงกลางของการบินและทหารกอบลินสองนายก็กระโดดออกมาและป้องกันลูกธนูได้อย่างง่ายดายด้วยโล่ของพวกเขา กูกุและจิจิไม่มีทางหยุดมันได้แต่เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้เมื่อยักษ์ผลักหินฉันหวังว่าชายหนุ่มที่สัญญาไว้จะไม่ถูกบดขยี้จนตายเช่นนี้ ในเวลานี้ร็อบเพิ่งเล่นเวทเสร็จจากนั้นก็ตบหลังกองเต้คานเต้ขยับโล่ของเขาและร็อบบีโบกไม้เท้าของเขา ตอนที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดชายหนุ่มที่มีแนวโน้ม ความประหลาดใจของพวกเขาต่อการโจมตีของเขาก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นการกล่าวเกินจริงมันบรรจุประสบการณ์ของร็อบบีในการเล่นเกมเป็นเวลาหลายปีเขาได้ศึกษาอย่างถี่ถ้วนและฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วนและมุมและทิศทางของการยิงทักษะแต่ละครั้งจะนำไปสู่ทิศทางที่แน่นอนของทักษะนั้น ใบมีดลมสองใบบินออกไปนอกหน้าต่างและดึงสองส่วนโค้งที่สวยงามกลางอากาศก็กบลินที่ยกโล่ของเขาขึ้นมาเพื่อปิดกั้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามใบมีดลมเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์ซึ่งแตกต่างจากธนูและลูกศรโล่ในมือของกอบลินสามารถต้านทานการโจมตีทางกายภาพเท่านั้นสำหรับเวทมนต์นั้นอ่อนแอต่อมันใบมีดแห่งลมฟันโล่ไม้บนมือของกอบลินขาดครึ่งและแม้แต่กอบลินที่อยู่ข้างหลังเขาก็ถูกผ่าครึ่งเช่นกันจากนั้นมันก็บินไปข้างหน้าต่อไป ใบมีดแห่งลมนั้นเที่ยงตรงตัดเท้าซ้ายของยักษ์ตนหนึ่งและแยกออกจากน่องของมันทันทีเมื่ออสูรถูกยิงก็ล้มลง ในเวลาเดียวกันใบมีดอีกอันหมุนมาจากอีกทิศทางหนึ่งและตัดอีกด้านหนึ่งของหิน แม้ว่าพลังของใบมีดแห่งลมจะไม่ดีนักแต่การผลักเบาๆก็เพียงพอที่จะทำให้สมดุลของหินเสียไป หินก้อนใหญ่กลิ้งลงไปหายักษ์ที่ตกลงมากลิ้งทับเขาหักอัดอสูรและเลือดก็กระเซ็นออกมาจากใต้ก้อนหิน ก้อนหินก้อนใหญ่ไม่ได้หยุดอย่างน่าสมเพชเพียงเพราะมันบดยักษ์ตนหนึ่งและยังคงกลิ้งต่อไป เดิมทีอสูรตั้งใจจะผลักมันลงบนรถม้าของร็อบบีแต่ตอนนี้มันกลิ้งไปด้านข้างแทนที่จะมาที่ร็อบบีมันกลิ้งไปหากลุ่มนักธนูกอบลินบนทางลาด นักธนูกอบลินกำลังยิงธนูไปที่เชิงเขา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่คาดคิดว่าจะมีการโจมตีจากด้านหลัง และมันก็เป็นหินกลิ้งขนาดใหญ่ที่ไม่มีเหตุผล เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงดังก้องของหินก้อนใหญ่ที่กลิ้งอยู่ข้างหลัง มันก็สายเกินไปที่จะพยายามซ่อนตัว หินก้อนใหญ่กลิ้งทับพวกเขาอย่างไม่ลดละ และไส้ที่กลืนได้ก็ออกมาเต็มพื้น กอบลินนักธนูที่อยู่ข้างๆตกใจและเห่าเสียงดังจากนั้นนักธนูกอบลินทั้งหมดบนเนินเขาก็ตกอยู่ในความโกลาหล โดยเฉพาะพวกที่อยู่บนทางลาดด้านล่างหินกลิ้ง พวกเขาทั้งหมดหยุดยิงที่เชิงเขาและทิ้งตำแหน่งป้องกันและวิ่งไปทั้งสองฝ่ายด้วยความตื่นตระหนก ผู้คนทั้งหมดที่เชิงเขารู้สึกสับสนกับหินก้อนนี้ โดยเฉพาะกูกุและจิจิพวกเขาแค่กังวลว่าหินที่กลิ้งลงมาจะฆ่านักเวทแห่งลมที่ดูเหมือนจะมีความหวัง แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะเล่นเกมแบบนี้ กูกูอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ช่างเป็นดาบลมที่แม่นยำเสียจริง จิจิยังกล่าวอีกว่า แม้ว่ากำลังจะอยู่ในระดับปานกลาง แต่จังหวะเวลามุมและความแม่นยำของการยิงครั้งนี้น่าทึ่งมาก การเคลื่อนไหวที่ยุ่งยากนี้เปลี่ยนก้อนหินที่กลิ้งไปมาให้กลายเป็นอาวุธของเรา และกลุ่มนักธนูที่อยู่บนเนินเขาก็ตกอยู่ในความโกลาหล คว้าโอกาสที่จอมเวทสร้างขึ้นและต่อสู้กลับ หัวหน้ากองคาราวานคุ้มกันตะโกนเสียงดัง รีบไปที่ไหล่เขาและกำจัดนักธนู กัปตันเป็นทหารตามอาชีพและเป็นอัศวินฝึกหัด หมายเหตุอาชีพและตัวตนไม่ใช่แนวคิดเดียวกัน ในโลกแห่งความเป็นจริงอัศวินฝึกหัดเป็นเพียงตัวตนไม่ใช่อาชีพ เฉพาะในเกมเท่านั้นที่เป็นอัศวินฝึกหัดอาชีพ กัปตันตะโกนสุดเสียง กระโดดอย่างกล้าหาญ เขากระทืบเท้าลงบนพื้นกระโดดขึ้นไปบนไหล่เขาและสับกัปตันกอบลินด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ยามคนอื่นรีบขึ้นไปบนไหล่เขา ทางด้านนี้องครักษ์ของขุนนางก็ตะโกนว่าทิ้งคนครึ่งหนึ่งไว้ที่นี่เพื่อปกป้องนายน้อยแล้วไป คานเต้ชำเลืองมองทหารยามที่วิ่งไปที่ไหล่เขา จากนั้นหันไปหาร็อบบีและพูดว่า พี่ร็อบบีคุณสามารถอยู่ที่นี่เพื่อร่ายเวทมนต์และให้การสนับสนุนระยะไกล ฉันจะนำทหารเข้าจู่โจม เฮ้ตชาติเหรอ จอร์จร้อง อย่าไปเลยมันอันตรายเกินไปอยู่ที่นี่ปลอดภัยกว่ามาก ผู้แพ้คนรวยรุ่นที่สองอีกคนก็ตะโกนว่ากองเต้อย่าตาย ร็อบมองไปที่กองเต้อย่างสงสัยและคิดว่าผู้ชายคนนี้แตกต่างจากขยะทั่วไป ดูเหมือนว่าเขามีอนาคตที่สดใส ฉันไปเธอปกป้องตัวเอง กองเต้เปิดประตูรถม้าและกระโดดออกไป ทันทีที่เขาออกไปจอร์จก็ร้องลั่น อย่าไปเลยฉันกลัวมาก ร็อบบีหัวเราะ อย่ากลัวเลย ฉันยังอยู่ที่นี่คุณจับขาของฉันก่อนก็ได้ เมื่อพูดจบร็อบบีก็พบว่าตัวเองขาซ้ายและขาขวาคนละข้างถือคนงี่เง่า ชิยอ ร็อบมองไปที่เศรษฐีรุ่นที่สองสองคนที่ตัวสั่นและพูดว่า ฉันหมายถึงตอนที่พูดว่าจับต้นขาฉันหรือเปล่า ไม่ใช่แค่พวกคุณขี้อายแต่ ไอ คิว ของคุณก็มีปัญหามากด้วย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะอยากเรียนเวทมนต์ด้วย ไอ คิว ของคุณ พวกเขาเห็นกองเต้พุ่งขึ้นไปบนเนินเขา เขายกดาบขึ้นและฟันไปที่นักธนูกอบลินหลายคน ทักษะดาบของผู้ชายคนนี้ก็โอเคมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาที่จะจัดการกับกอบลินขยะสองสามตัว เขาสับนักธนูของกอบลินในสามหรือสองครั้ง แต่เขาทิ้งกอบลินเพียงไม่กี่ตัวก่อนที่เขาจะหันกลับมาและเห็นยักษ์ตัวสูงและทรงพลัง อสูรเหวี่ยงไม้ขนาดใหญ่และเหวี่ยงลงมาที่คานเต้ คานเต้ต่อสู้ด้วยดาบยาวของเขาและด้วยเสียงกระทบกันดังลั่น เขาตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งมากจนแทบจะหยุดมันไม่ได้ ใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าด้วยความกลัว เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ในขณะนั้นดาบแห่งสายลมก็บินมาจากด้านข้างและฟันเข้าที่เอวของอสูรอย่างแม่นยำ ยักษ์หักเป็นสองท่อน กองเต้ถึงกับอึ้งเขาหันไปมองทิศทางของใบมีดลมและเห็นร็อบบีโบกมือให้เขาและทำท่าทางตกลง เขาโบกมือให้ร็อบบีและพูดว่าเราจะอยู่ยงคงกระพันถ้าเราจับมือกัน ร็อบบี ในเวลานี้กูกุและจิจิกำลังดูการต่อสู้อยู่ข้างๆ เพราะพวกเขารู้ว่าทหารของพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ตรงกันข้ามพวกเขาสนใจความแข็งแกร่งของขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยมาก อัศวินคนนั้นเก่งมาก ฉันจำเขาได้เขาเป็นหลานชายของบารอนนูโอลันในเมืองเวสวิน ฉันได้ยินมาว่าเขาเรียนเวทมนต์ไม่เก่ง แต่เขากล้าหาญที่จะต่อสู้ขุนนางคนอื่นๆเพียงแค่ซ่อนตัวอยู่ในรถม้าและเท่านั้นเขารีบขึ้นไปบนภูเขาด้วยอาวุธเขามีอนาคตที่สดใส เขาพุ่งไปข้างหน้าในขณะที่จอมเวทแห่งลมในรถม้าสนับสนุนเขาด้วยเวทมนต์ที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งทรงพลังมาก พวกเขาเป็นเยาวชนที่มีแนวโน้มดีทั้งคู่ หลังการต่อสู้เรามาคุยกับพวกเขากันเถอะ พ่อค้าใหญ่ทั้งสองคนได้เห็นโลกอันกว้างใหญ่และมีส่วนร่วมในการต่อสู้มากมาย แต่ฉากเล็กๆเช่นที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาเป็นครั้งแรก แน่นอนว่าการต่อสู้ใช้เวลาไม่นาน กอบลินและอสูรไม่ใช่ศัตรูของผู้คุม เมื่อไม่มีข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ พวกเขาก็จะถึงวาระไม่นานการต่อสู้ก็จบลง ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสอง ทำไมคุณไม่ออกมาก่อนหน้านี้ สนามรบยุ่งเหยิงมีกอบลินและซากศพยักษ์นอนอยู่บนเนินเขา ยามที่บาดเจ็บกลุ่มหนึ่งกำลังเข้าแถวรอการรักษานักบวชแห่งความมืด นักบวชแห่งความมืดปวดหัวกับการรักษาคนบาดเจ็บมากมายเพียงลำพัง พลังเวทมนต์ของเขาถูกใช้ไปอย่างหนักหลังจากที่เขารักษาผู้คนอย่างต่อเนื่อง โชคดีที่กองคาราวานขาดเงินน้อยที่สุดกูกุและจิจิถือยาวิเศษจำนวนมากเมื่อนักบวชหมดพลังเวทพวกเขาจะมอบยาฟื้นฟูพลังเวทให้กับเขา มันดึกแล้วทีมงานเลยไม่ออกพวกเขาออกจากถนนอย่างเป็นทางการและมาถึงแม่น้ำสายเล็กๆในบริเวณใกล้เคียงพวกเขาตั้งค่ายอยู่ที่นั่นพวกเขาวางรถมาไว้ด้านนอกเป็นกำแพงและตั้งกองไฟไว้ตรงกลางเป็นภาพแห่งความสุขและอบอุ่น ยามนำอาหารทุกชนิดออกมาและจุดไฟสำหรับทำบาร์บีคิว ขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยมาจากเวสไวทาวดังนั้นพวกเขาจึงกินมากพวกเขาได้เรียนรู้เกมบาร์บีคิวจากร็อบด้วยซ้ำพวกเขาหั่นอาหารและผักทุกชนิดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วอบบนลวดหนามมันดูหรูหรากว่าวิธีที่คนอย่างกูกุและจิจิ เคยทำในการย่างเนื้อแกะทั้งตัวหรือไก่ทั้งตัวบนกองไฟ กูกุและจิจิอดไม่ได้ที่จะเข้ามาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าสไตล์บาร์บีคิวของคุณดูใหม่และไม่เหมือนใคร เหล่าขุนนางหัวเราะนี่คือวิธีการรับประทานอาหารที่คิดค้นโดย Godfather มันหรูหราและหรูหราตอนนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสุภาพบุรุษในเมืองเวสวิน เนื่องจากพวกเขาได้ยินว่าสร้างโดยพ่อทูนหัวกูกุและจิจิจึงหยุดพูดเรื่องไร้สาระและต้องการเรียนรู้ให้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตามคนรวยรุ่นที่สองนั้นยากจนกว่าร็อบมากบาร์บีคิวของพวกเขาไม่สามารถใช้น้ำมันงาทาได้และไม่สามารถใส่พริกไทยและซีอิ๊วได้ ร็อบเห็นกองเต้หยิบขวดแก้วขนาดเล็กที่มีพริกไทยครึ่งขวดออกมา เขาโรยพริกไทยเล็กน้อยบนบาร์บีคิวอย่างระมัดระวังด้วยเกรงว่าจะสิ้นเปลืองเล็กน้อย จากนั้นเขาก็หยิบเนื้อขึ้นมาโยนเข้าปากด้วยท่าทางมีความสุขมากอาเป็นสุภาพบุรุษจริงๆที่จะกินบาร์บีคิวแบบนี้ ร็อบบีต้องย่างเขาอย่างลับๆคุณได้รับอิทธิพลจากลุงของคุณหรือไม่ ว่าทุกอย่างควรเกี่ยวข้องกับการเป็นสุภาพบุรุษ กูกูยกนิ้วให้คันเต้พ่อหนุ่มการแสดงของคุณในระหว่างวันยอดเยี่ยมมาก ฉันเห็นว่าคุณพุ่งขึ้นไปบนเนินเขาและโค่นกอบลินจำนวนมาก คุณจะกลายเป็นผู้กล้านักรบในอนาคต กองเต้พูดด้วยสีหน้าเรียบๆว่า แต่ฉันอยากเป็นนักมายากล กูกู มันเป็นไปไม่ได้ กูกูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีจึงต้องเปลี่ยนคำพูดและถามว่า อืมฉันเห็นใบมีดลมสองอันบินออกมาจากรถม้าของคุณเป็นครั้งคราว ดูเหมือนว่าจะมีนักมายากลที่เก่งมากในทีมของคุณ แนะนำเขาให้เรารู้จักหน่อยได้ไหม เมื่อถามคำถามนี้กลุ่มขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยก็มองไปที่ร็อบพร้อมกัน สายตาของกูกูและจิจิเหลือบไปเห็นชายหนุ่มผมดำหน้าตาดีแต่อารมณ์ธรรมดา เขาสวมชุดสูทสีขาวสะอาดตามีไม้เท้าเรียบง่ายอยู่ข้างๆเขาไม่ได้สวมถุงน่องผ้าไหมเขาสวมกางเกงที่ไม่เชยและล้าสมัย ข้างหลังเขามีสาวใช้ที่น่าเกลียดในชุดผ้าลินินปะซูโอฟาทำให้ตัวเองดูน่าเกลียด ปฏิกิริยาแรกของชายทั้งสองคือขุนนางผู้ล่วงลับ ขุนนางจริงจะไม่แต่งตัวแบบนี้ทุกวันนี้บรรดาขุนนางต่างสวมชุดผ้าไหมกางเกงชั้นในและถุงน่องผ้าไหมที่มีชื่อเสียงที่ผลิตโดยเวสไวทาวซึ่งทำให้พวกเขาดูสูงส่ง คนอย่างร็อบต้องไม่มีเงินที่บ้านเพื่อแต่งตัว มิฉะนั้นอย่างน้อยเขาควรสวมถุงน่องผ้าไหมที่เป็นที่นิยมมากที่สุด คานเต้กล่าวว่า พี่ชายชื่อร็อบบีสมิธหลานชายของจอห์นโรแลนด์สมิธนักมายากลที่มีชื่อเสียงของวินไนท์ ฮะ บทนำนี้ทำให้กูกูและจิจิประหลาดใจ พวกสมิธ สิบหก ปีที่แล้วระหว่างที่มังกรดำบินพวกสมิธถูกฆ่าโดยมังกรดำทำไมเด็กกำพร้าถึงยังมีชีวิตอยู่ ร็อบมีสีหน้าเคร่งเครียดและพ่นสุนทรพจน์ที่เตรียมไว้ เอาละอย่าหัวเราะฉันเป็น ลูกนอกสมรส ทันทีที่พูดเช่นนี้ใบหน้าของทุกคนก็แสดงความเข้าใจในทันที คุณสามารถเดาสิ่งต่อไปนี้ได้โดยไม่ต้องอธิบายร็อบบี ร็อบบีกล่าวต่อว่า พ่อของฉันซ่อนตัวอยู่ในชนบทตอนที่ฉันยังเด็ก เขาไม่เคยพาฉันเข้าเมืองดังนั้นตอนที่มังกรดำโจมตีหอคอยแบล็กเอิร์ธเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วฉันอาศัยอยู่กับแม่ในในชนบทตอนนั้นฉันเกลียดพ่อผู้เย็นชาของฉันมาก และถึงกับอยากจะละทิ้งตัวตนของฉันและกลายเป็นพลเรือนธรรมดา จู่ๆฉันก็รอดพ้นจากหายนะเพราะเหตุนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่เกลียดเขาอีกต่อไป ฉัน มอ คนเดียวในครอบครัวสมิธที่เหลืออยู่ คนเดียวฉันต้องยอมรับตัวตนของฉันให้กำลังใจและกอบกู้ศักดิ์ศรีของตระกูลสมิธ ขุนนางรุ่นที่สองที่อยู่ใกล้เคียงล้วนแสดงท่าทางสง่างาม กองเต้ยังเข้ามาตบไหล่รอบเพื่อปลอบใจว่า ปล่อยอดีตไปเถอะ กูกูและจิจิไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอกไม่ใช่เรื่องแปลกที่เด็กบ้านนอกจะออกมาเสแสร้งทำตัวเป็นผู้ดี จะมีหนึ่งเสมอทุกสองสามปีในที่สุดพวกเขาส่วนใหญ่ก็ถูกเปิดเผยว่าเป็นของปลอม กูกูทำหน้าจริงจัง คุณมีของที่ระลึกที่จะพิสูจน์คำพูดของคุณหรือไม่ ร็อบเปิดกระเป๋าเป้หยิบแผนภูมิครอบครัวตราประจำตระกูลและตราประจำตระกูลสมิธออกมา และวางของยุ่งยุ่งมากมายไว้ในมือของกูกู ดูสิแม่ให้ฉันก่อนที่เธอจะตายเธอบอกว่าคนรับใช้เก่านำมาให้เธอจากแบล็กเอิร์ธทาวเวอร์ก่อนที่ครอบครัวจะล่มสลาย ปัญญาประกาศคู่ กูกูและจิจิหยิบลำดับวงตระกูลขึ้นมาและดูอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมองไม่ออกว่ามันเป็นของปลอม พวกเขาแปลกใจว่า ในเมื่อเจ้ามีสิ่งนี้อยู่ในมือ ทำไมเจ้าไม่นำมันออกไปเสียตั้งแต่เนิ่นเนิ่นเจ้าซ่อนตัวอยู่ในชนบทจนอายุได้ยี่สิบปี ถ้าเจ้าออกมาก่อนเวลา ราชอาณาจักรจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างอยุติธรรมเพราะปู่ของคุณมีส่วนร่วมในอาณาจักรแกรน ร็อบแซงยิ้มอย่างขมขื่น พวกหมอผีฟ้าร้องมีพลังมากเมื่อรู้ว่ามีคนในตระกูลสมิธยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะปราบปรามฉันอย่างแน่นอน ดังนั้นฉันจึงซ่อนตัวอยู่ในชนบท จนกระทั่งปีที่แล้วสมเด็จพระราชินีเสด็จกลับมาและขับไล่มอนดอราออกไปและอัศวินสายฟ้าก็ยืนอยู่ด้านข้างมอนดอราด้วย ข้ารู้สึกถึงโอกาสจึงตัดสินใจออกมา เมื่อกูกูได้ยินสิ่งนี้เขาก็ไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป เขารู้สึกว่าชายหนุ่มเป็นคนดีและสามารถมองเห็นสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน ถ้าเขาออกไปจากภูเขาเร็วกว่านี้สักสองสามปี เขาจะต้องถูกมัดไว้กับมอนดอราทันเดอร์นายยอดเยี่ยมมากในฐานะจอมเวทแห่งลมเขาคงพ่ายแพ้อย่างหนัก ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสาม ฉันจะให้ชุดเสื้อผ้าแก่คุณ พวกเขาสองคนแอบถอนหายใจกับความฉลาดของร็อบบี้จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเขาพูดว่ายิ่งกว่านั้นฉันหวังว่าฉันจะสร้างความสำเร็จบางอย่างได้ด้วยความพยายามของฉันเองไม่ใช่จากการปกป้องของบรรพบุรุษของฉันเพราะไม่ว่าปู่ของฉันจะมีอำนาจมากแค่ไหนเขาก็จากไปถ้าฉันไม่ยอมแพ้ด้วยเกียรติของปู่ของฉันฉันจะไม่มีวันไปไกลสิ่งที่ฉันต้องการทำคือการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าปู่ของฉันเพื่อสร้างครอบครัวสมิธของฉันเอง ทั้งสองคนตบมือพร้อมกันและพูดว่าพูดได้ดี หลังจากนั้นพวกเขาก็พูดต่อฉันเห็นคุณใช้เวทมนต์ลมในการต่อสู้เมื่อครู่แม้ว่าจะยังขาดพลังแต่ฉันเห็นว่าคุณมีความยืดหยุ่นในการใช้เวทมนต์ลมมากมันไม่แข็งและเต็มไปด้วยจินตนาการ ใช่ฉันเห็นด้วยกับคุณอ้ออีกอย่างคุณจะไปที่ถนนสว่างตอนนี้เพื่อสมัครเข้าสถาบันเวทมนต์หรือเปล่า ใช่จอร์จตอบอย่างรวดเร็วว่าฉันจะเรียนเวทไฟและกลายเป็นนักเวทไฟที่ทรงพลัง กูกูกลอกตาไปที่เขาแสดงสีหน้าชัดเจนว่าฉันไม่ต้องการคุยกับคุณ จอร์จไปต่อไม่ได้ใบหน้าของเขาแข็งทื่อ ร็อบอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเขารีบช่วยจอร์จออกจากสถานการณ์และพูดว่าใช่ฉันต้องการสมัครเพื่อเรียนรู้การผลิตไอเทมเวทมนต์เพื่อเรียนรู้วิธีสร้างไอเทมเวทมนต์เพราะฉันรู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ที่ทรงพลังมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและการพัฒนาไปในทิศทางนี้ก็ไม่มีความหมายแต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้วิธีสร้างของวิเศษถ้าฉันเรียนรู้สิ่งนี้ได้ฉันจะสามารถทำงานให้กับราชินีได้ กูกูพยักหน้าและพูดว่าดีอย่างไรก็ตามมีปัญหาเกิดขึ้นมันอาจจะไม่พอใจเล็กน้อยแต่คุณ คุณมีค่าเล่าเรียนเพียงพอหรือไม่หากคุณมีปัญหาในเรื่องนี้ฉันสามารถช่วยคุณได้ ค่าเล่าเรียนของโรงเรียนเวทมนต์คือหนึ่งร้อยเหรียญทองซึ่งไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยเสื้อผ้าสีขาวที่ซักแล้วของร็อบและไม้เท้ากำลังบอกทั้งสองคนด้วยคำพูดที่น่าเศร้าใจไม่มีเงิน ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าขอบคุณสำหรับความห่วงใยสมาชิกของวินไนท์ได้ตัดสินใจที่จะอุปการะฉันดังนั้นตอนนี้ฉันจึงไม่ขาดแคลนค่าเล่าเรียน อืมก็ดีเขาพึมพำเรากำลังจะไปที่เวสไวทาวเพื่อซื้อแท่งเหล็กประมาณหกหรือเจ็ดวันต่อมาเราจะกลับไปที่ไบรท์โรดหากคุณมีปัญหาใดๆมาหาเรา ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าขอบคุณมากโอ้ใช่คุณต้องมีเสื้อผ้าชุดใหม่ก่อนอย่าให้ลูกคนรวยคนอื่นดูถูกคุณฉันมีเสื้อผ้าใหม่มากมายที่นั่นฉันจะให้คุณหนึ่งตัว หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันกลับมาและพูดกับยามที่อยู่ข้างๆเขาไปเอาเสื้อผ้ามายังไงก็ตามมีถุงน่องไหมสีดำอยู่เยอะเอามาด้วย เมื่อได้ยินสิ่งนี้ร็อบบี้เกือบจะตายทันทีถุงน่องไหม ไอ้ถุงน่องผ้าไหมฉันนำสิ่งนี้มาสู่โลกนี้เพื่อดูเรียวขาที่สวยงามของสาวๆไม่ใช่เพื่อตัวฉันเองฉันไม่สามารถเป็นนายใหญ่ในชุดสตรีได้ เขารีบพูดว่าไม่ไม่ไม่แม่สอนผมตั้งแต่เด็กว่าถ้าไม่ทำอะไรก็ไม่ควรได้อะไรมาผมทำอะไรให้คุณก็รับไม่ได้ของขวัญมากมายของคุณอย่างไร้ยางอายยิ่งกว่านั้นฉันพอใจมากกับชุดที่ฉันได้รับโอ้เขาชมว่ามันไม่ง่ายเลยที่คนหนุ่มสาวจะมีอารมณ์แบบคุณ ทุกวันนี้เหล่าเพลย์บอยรุ่นที่สองที่ร่ำรวยต่างก็ทะนงตัวและชอบแต่งตัวเพราะกลัวจะถูกดูถูกแต่ชายหนุ่มตรงหน้าพวกเขาสวมชุดเก่าๆกางเกงขายาวที่ไม่เป็นที่นิยมและเขาพอใจกับเสื้อผ้าของตัวเองมากด้วยซ้ำหายากที่จะได้เห็นชายหนุ่มที่มีคุณภาพเช่นนี้ เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาและเขียนคำมากมายบนนั้นอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็ดึงตราประทับของตัวเองออกมาและปิดด้วยลายพิมพ์สีแดงเขายื่นให้ร็อบแล้วพูดว่างั้นฉันจะให้จดหมายแนะนำตัวคุณคุณไม่จำเป็นต้องสอบเข้า คุณสามารถรับได้โดยตรงจากแผนกผลิตไอเทมเวทมนต์รุ่นเยาว์ มันยังมีประโยชน์ต่อรอบและสามารถช่วยเขาได้มาก ดังนั้นเขาจึงรับมันด้วยรอยยิ้ม ว่าแต่ทำไมมีกอบลินแอลอเกอะไรเยอะจัง จอร์จพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบา เราอยู่ห่างจากไบรท์โรดไม่ถึงร้อยไมล์ฉันคิดว่ามันควรจะสงบมากแต่กลับกลายเป็นว่าอันตรายกว่าเวสไวทาวน์ อูกูพึมพำ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อเร็วๆนี้กอบลินและโอเกอร์มีบทบาทมาก พวกมันมักจะออกมาจากป่าเพื่อโจมตีกองคาราวาน แม้ว่าเราจะฆ่าพวกมันไปมากแต่ก็ยังมีพวกมันอีกมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขามองไปที่ภูเขาสนสีดำทางตอนเหนือด้วยความกังวลเล็กน้อย ภูเขาสูงตระหง่านปกคลุมด้วยต้นสนสีดำ ฉันรู้สึกเสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติในป่า แต่น่าเสียดายที่เราไม่มีกำลังคนพอที่จะค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นภายในตอนนี้ หลังจากคุยกันได้สักพัก อย่างไรก็ตามเขาเป็นชายวัยกลางคนและไม่สามารถเล่นกับกลุ่มขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยและอายุน้อยได้ หลังจากชมรอบอยู่พักหนึ่งพวกเขาก็กลับไปพักผ่อนในที่ของตัวเอง ขณะที่คนหนุ่มสาวที่อยู่ด้านนี้เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้ในวันนี้ ชายหนุ่มสองคนนี้จากครอบครัวที่ร่ำรวยมีประสบการณ์จริงเพียงเล็กน้อย พวกเขามักจะเป็นคนที่มีฐานะดีและห่างไกลจากสงคราม วันนี้พวกเขาดูการต่อสู้ในระยะใกล้ แต่พวกเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ได้และนอนไม่หลับเลย ร็อบบี้ไม่ต้องการพูดเรื่องไร้สาระกับพวกเขา ทรงหยิบผ้าผืนหนึ่งสำหรับรองรับผืนดิน เดินไปที่ต้นไม้ใกล้แม่น้ำเปิดผ้านั้นแล้ววางลองอ ซูโอฟาตามเขาและนั่งลงข้างเขาอย่างเงียบๆ ร็อบบี้ยิ้มและตบที่นั่งข้างๆเขา คุณอยากนอนลงและนอนกับฉันไหม คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหม ฉันคิดว่าเป็นไปได้ ร็อบบี้กล่าวว่า ฉันหล่อและฮอตมาก แต่ตอนนี้คุณแต่งหน้าธรรมดาไม่หล่อเลย ร็อบบี้ยังโต้กลับว่า คุณยังแต่งหน้าน่าเกลียดคุณไม่สวย เมื่อได้ยินคำพูดของเขาดวงตาของซูโอฟาก็สว่างขึ้น เฮ้ในเมื่อผมน่าเกลียดขนาดนี้คุณกล้าดียังไงมาจีบผมตอนนี้ผมนอนอยู่ข้างๆคุณแล้วเอาหน้าน่าเกลียดมาใกล้ๆคุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะยังอยากทำแบบนี้อยู่ ร็อบอดหัวเราะไม่ได้ คุณประเมินผู้ชายต่ำเกินไปขอบอกว่าผีเท่านั้นที่จะสนใจความงามหรือความอัปลักษณ์ของคุณหลังจากปิดไฟ การต่อสู้เชิงตรรกะนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ ดังนั้นชือกจึงต้องส่งเสียงดัง เธอนั่งลงกับต้นไม้กอดอกเหนือเขาเอาหน้าผากวางไว้บนเข่าจากนั้นเธอก็ผอล้ออยหลับไป ร็อบคิดว่าเธอหลับไปแล้วแต่เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนเธอก็ลืมตาขึ้นขมวดคิ้วและกระซิบบรรยากาศในป่านั้นผิดปกติมากดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังปั่นป่วนอยู่ข้างใน อ้าว ยังไม่นอนเหรอ ร็อบถูกปลุกโดยเธอและพูดอย่างไม่มีความสุขว่า ไม่เป็นไรไม่สำคัญว่าในป่าจะมีผีหรือไม่ ตราบใดที่เราไม่โจมตีมันมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่ มาถึงถนนสว่าง ในวันที่สองทั้งสองทีมตื่นแต่เช้าและเดินทางต่อไปยังเวสต์วินทาวน์รถม้าของขุนนางรุ่นที่สองที่มั่งคั่งมุ่งสู่ถนนสว่าง ทั้งสองฝ่ายทักทายกันกลางถนนอย่างเป็นทางการ ภูเขาสีเขียวไม่เปลี่ยนแปลงแม่น้ำสีเขียวไหล และพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าตามเส้นทางของตัวเองอย่างครุ่นคิด หนึ่งร้อยไมล์อยู่ไม่ไกล หลังจากเดินมากว่าหนึ่งวันในที่สุดร็อบบี้ก็มองเห็นถนนไบรท์โรดที่รู้จักกันดี เป็นเมืองที่สร้างขึ้นในหุบเขามีหน้าผาสูงชันทั้งสองด้านหุบเขาธรรมชาติก่อตัวขึ้นกลางหน้าผา และถนนไบรท์ติดอยู่กลางหุบเขากลายเป็นทางเชื่อมที่สำคัญที่สุดระหว่างตะวันออกและตะวันตกของเทือกเขาแบล็กไพน์ มันเป็นเมืองที่ใหญ่มากแกนกลางของเมืองหลักล้อมรอบด้วยกำแพงยาวสีดำ แน่นอนว่ากันว่ากำแพงนี้เคยเป็นสีขาว แต่เนื่องจากราชินีเข้ายึดครองถนนไบรท์และโบสถ์แห่งความมืดเข้ายึดครองโบสถ์แห่งแสงสว่าง กำแพงเมืองจึงถูกทาเป็นสีดำ แน่นอนว่าแกนกลางของเมืองใหญ่ที่มีประชากรหลายแสนคนไม่ใช่ส่วนเดียวที่สำคัญ นอกกำแพงมีพื้นที่เพาะปลูกจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วไปตามไหล่เขา แม่น้ำไหลผ่านกลางทุ่งเครื่องสูบน้ำและเครื่องสูบน้ำแบบเกลียวหลายเครื่องตั้งเรียงรายอยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ พวกเขาลงจากรถม้าและเดินไปที่ประตู จอร์จเห็นพื้นที่การเกษตรและเครื่องสูบน้ำรอบน้ำรอบตัวเขาจอร์จก็เอะใจเขาชี้ไปที่เครื่องผลิตน้ำริมแม่น้ำและพูดด้วยรอยยิ้ม ดูสิทุกคนเครื่องผลิตน้ำเหล่านั้นสร้างโดยช่างฝีมือขององค์กรพ่อของฉัน เมืองเวสวิน ขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยข้างๆเขาถามด้วยความสงสัย เอ๊ะ พ่อของคุณเป็นคนพามาที่นี่ คุณทำเงินได้เท่าไหร่ จอร์จหัวเราะและพูดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเงินส่วนใหญ่เป็นของช่างฝีมือพ่อของฉันได้รับชื่อเสียงคุณรู้ไหมชื่อเสียง ราชินีได้พบกับพ่อของฉันเป็นการส่วนตัวและขอบคุณที่เขานำเทคโนโลยีเครื่องทำน้ำมาจากเวสวินทาวนั่นแสดงว่าเขาทำประโยชน์ให้กับราชวงศ์มาก ห้าห้าห้า ชายหนุ่มทั้งสองมองไปที่เกิร์ตด้วยความชื่นชม จอร์จกล่าวอย่างภาคภูมิใจ แต่กองเต้มองไปที่พื้นที่เพาะปลูกด้วยความกังวลเล็กน้อยและกระซิบว่ามีบางอย่างผิดปกติ จอร์จถามว่าโอ้เกิดอะไรขึ้น ทุ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะปลูกบีทรูททุกชนิด ขุนนางคนอื่นถามว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ตายเถอะ ธุรกิจหลักของตระกูลเราคือโรงงานน้ำตาล และเราปลูกบีทรูทเป็นจำนวนมากหากมีการปลูกบีทรูทจำนวนมากบนถนนไบรท์โรดอุตสาหกรรมน้ำตาลของครอบครัวเราจะได้รับผลกระทบ ถนนที่สว่างไสวเป็นถนนที่สว่างไสวมีประชากรจำนวนมากและมีรากฐานที่แข็งแกร่ง เมื่อพื้นที่ขนาดใหญ่ของโรงงานถูกปลูกที่นี่ และเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของพวกมันจะมากกว่าที่เวสไวทาวหลายสิบเท่า ในทำนองเดียวกันเทคโนโลยีการผลิตน้ำตาลก็ไม่ซับซ้อนมากนัก แค่ว่าน้ำตาลถูกต้มและทำให้แห้ง ใครๆก็ทำมันได้ในเวลานั้นถนนสว่างจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำตาล เร็วเข้า ส่งข่าวไปที่เวสไวทาวและบอกลุงของฉันว่าเวสไวทาวได้ปลูกบีทรูทจำนวนมากขอให้เขาหาวิธีจัดการกับมันโดยเร็วที่สุด คนใช้ฉลาดรีบหนีไปทันที ด้วยสีหน้าหนักใจเขาไม่มีอารมณ์จะพูดเรื่องไร้สาระ เขาก้มศีรษะลง ร็อบบี้ยืนเฉยๆดูเงียบๆแสร้งทำเป็นว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไร พวกเขาเดินช้าๆไปที่ประตูถนนสว่าง ยิ่งเขาเข้าใกล้กำแพงและประตูเมืองมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงเวทมนต์ที่ลึกลับและทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นไบรท์โรดดูเหมือนจะถูกห่อหุ้มด้วยเวทมนต์บางอย่าง เขามองไปรอบๆและพบว่ามีรูนเวทมนต์แปลกๆมากมายอยู่ใต้กำแพงเมือง แม้ว่าร็อบบี้จะทรงพลังมากแต่ความสามารถในการจดจำอักษรรูนเวทมนต์ของเขาแทบจะเป็นศูนย์ ต้องถามคนข้างๆว่าวาดอะไรอยู่ตรงนั้น เมื่อได้ยินคำถามของเขาจอร์จก็เอะใจทันที ฮ่าฮ่าพี่ชายร็อบเวทลมของคุณทรงพลังมากแต่คุณเติบโตในชนบทคุณไม่รู้วิถีทางของเมืองใหญ่นี้หรือ ร็อบยิ้มและพูดว่าใช่ในเมื่อท่านจอร์จได้เห็นมามากโปรดสอนฉันด้วย จอร์จพูดด้วยรอยยิ้ม ฐานที่มั่นทางทหารที่จริงจังและเมืองสำคัญทั้งหมดจะวาดอักษรรูนป้องกันทุกชนิดทั้งภายในและภายนอกกำแพงเมือง ดูสินั่นคือ มนต์เสน่ห์ต่อต้านอวกาศ ซึ่งใช้เพื่อปกป้อง เวทมนต์ของช่องว่าง ในคำเดียวมันไม่ได้ ร็อบบี้เข้าใจทันที Space Magic Defense ใช่ จอร์จพูด ร็อบบี้ยกนิ้วขึ้นแล้วพูดว่า พี่จอร์จคุณรู้มาก จอร์จเป็นผู้ชายประเภททั่วไปที่จะภูมิใจทันทีที่ได้รับคำชม เขาหัวเราะและพูดว่า ดูนั่นสิมันเป็น barrier วิเศษที่จะหยุดสิ่งของที่บินได้ และยังมี barrier เวทมนต์สำหรับไฟที่วาดไว้ตรงนั้นด้วย หลังจากฟังคำแนะนำของเขาร็อบก็ค่อยๆเข้าใจว่าเมืองหลวง ของประเทศแตกต่างจากสถานที่เล็กๆอย่างเวสไวทาวน์และระดับการป้องกันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีอาเรเวทมนต์มากกว่า สิบ ชนิดบนถนนสว่าง และทั้งหมดเป็นอาเรเวทมนต์ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้อสูรจำนวนมากเพื่อวาดรอบเมืองเป็นเวลา สองถึงสาม วัน บางทีในช่วงเวลาสั้นๆของความสงบนี้งานหลักของทีมเวทมนต์คือการรักษาอาเรเวทมนต์เหล่านี้ แต่ร็อบบี้ไม่สนใจอาเรเวทมนต์อื่นๆมีเพียงการป้องกันเวทมนต์อวกาศเท่านั้นที่น่ารำคาญเล็กน้อยเขาวางแผนที่จะสร้างพอร์ทัลระยะยาวระหว่างไบรท์โรดและเวสไวทาวน์และขโมยเทคโนโลยีการสร้างเครื่องมือวิเศษที่ไบรท์โรดหลังจากนั้นเขาจะกลับไปที่เมืองเวสไวเพื่อเล่นเมืองจำลองของเขาอีกครั้งผ่านทางพอร์ทัล ถ้ามีการป้องกันอวกาศบ้าบ้าบอบออยู่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปิดพอร์ทัลการส่งข้อมูลงั้นเหรอ เขาจะลองในภายหลังถ้าเขาทำไม่ได้เขาต้องแอบออกจากเมืองทุกวันหลังเลิกเรียนแล้วเปิดประตูส่งสัญญาณออกไปนอกเมืองเพื่อกลับไปที่เวสไวทาวน์คงจะคิดลำบาก แน่นอนสองคำว่าปัญหาจะไม่มีวันสั่นคลอนคนเช่นจักรพรรดิผู้บดขยี้ จักรพรรดิผู้เจียระไนเกิดมาเพื่อไม่กลัวปัญหาไม่ว่าคลาสและเวทมนต์จะลำบากแค่ไหนถ้าเขาบอกว่าเขาต้องเรียนรู้มันเขาก็ต้องทำให้เต็มที่โดยไม่มีข้อยกเว้น คนกลุ่มนั้นมาถึงประตูเมืองอย่างช้าๆประตูอันงดงามของไบรท์โรดอยู่ตรงหน้าทุกคนประตูเมืองปิดกั้นผู้คนจริงๆใช่ มันปิดกั้นผู้คน